เราจะไป vietnam กันอีกแล้วนะคะนี้เราจะไปไหน
vietnam เหนือ ซาปา
ซาปาจ้า
และแล้วเราก็มาถึงโรงแรมหลังจากใช้เวลาเดินทาง 3 ชั่วโมงกว่า ชื่อโรงแรมว่าดุกฮุยแกน โอ้โห ห้องน้ำกว้างมาก โอ้โห ดูดีดูดี ไปดูระเบียง วันที่2นะครับ เราจะไปกันที่ ซาปานะครับ เราจะนั่งรถไปซาปา ใช้เวลาเดินทาง ประมาณ1ชั่วโมงนะครับวันนี้ แล้วเราก็ถึง
โมอาน่าคาเฟ่
โมนาคาเฟ่นะครับ
ดูดี
มุมถ่ายรูปเยอะมาก ไปเลย โอ้โห โหที่ถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเยอะมาก
เยอะมาก อากาศหนาวแล้วด้วย
ใช่ใช่จะต้องแย่งกันถ่ายรูปนิดนึง
ใช่
ชมวิวได้ ชมวิวทั้งหมดหมู่บ้านเลย แล้วเก็บแรงไว้ไปเดินที่ฟานซิปัน
ตอนนี้เรากำลังจะเราตอนนี้
ตอนนี้เราถึง vietnam ของแท้
ฟังเสียงฟังเสียง เราถึงหมู่บ้านกัดกัดแล้ว เรากำลังจะเดินไปน้ำตกกัดกัดเขาบอกเป็นไฮไลท์ที่นี่ พาอลิสามาทรมาน เดิน 900 เมตร
ชุดด้วย เหมือนอะไรปะ ถ่ายทำเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
เออใช่ โอ้โหวิวอลัง การมาก เป็นไงตอนนี้
ตอนนี้ขาเริ่มจะไม่ก้าวแล้ว
900 เมตร ตอนนี้ผ่านไป 50 เมตร ขาเริ่มไม่ก้าวแล้ว หิวไหม กินของกินกัน ซื้ออะไรกินไหม
มันหน้าตาแปลก
ไม่ มันมีพวกไอติมพวกน้ำไง ขายของมีของขายตลอดทาง เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ ทำให้มีกำลังใจในการเดิน ไม่มีเหมือนเดิมหรอ เริ่มมีคนงองแงนะครับ เริ่มหาของกินแล้วนะครับ
ๆ 20 ดอง 20 โอเค 20,000
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการเดิน ตอนนี้อลิสามีแรงขึ้นมาทันทีแล้วครับ หลังจากได้สตรอเบอรี่เป็นหนึ่งแก้ว
30,000
กินไก่หมุนไหมครับ
ไม่เอามา
<laughs> ตอนนี้ 40 เมตรก่อนถึงน้ำตก โอ้โห ดูทางชันมาก ฮะ ใช้คำว่าเหนื่อยได้เปลืองมาก <laughs> นะครับ แล้วเราถึงน้ำตกแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง คุ้มค่ากับที่เดิน
สวยมาก
สวยมากนะครับ ตอนนี้หลังจากอะไรนะ ไปชมความสวยงามแล้ว แล้วก็มาดูความโหดของขากลับ
ใช่ ดูทางชัน
40 เมตรนะครับ กว่าจะถึงวินมอเตอร์ไซค์ ไปลุยต่อ เอาจริงๆเสียวลื่นเหมือนกันนะ <laughs> โอเค
พอหนึ่ง
สองคน
แล้วดูนี่
ไหน <laughs> อย่างแรง
สร้างโรงแรมสร้างร้านอาหารแต่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นภูเขาหมดเลยนะครับ
เรากำลังจะขึ้นเขา
ปัน
ฟานซิปัน
ซื้อตั๋วที่ ซาปา station
ใช่
ซันเวิลด์ค่าขึ้นรวมค่าใช้จ่ายต่างๆประมาณต่อหัวหัวละ2,000 กว่า
นิ่มจัดอลิสาเกือบหลับ <laughs> หลังจากนั่งรถรางมาแล้วเป็นยังไง
หลับ
ไม่ใช่
แล้วก็ต้องเดินอีก
นี่เดินขึ้นไป ใช่บุฟเฟ่ที่นี่คือดีมาก นี่ตักมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้ควายแห้ง อันนี้ข้าวผัด นารังโกเล็ง อันนี้อร่อย ผลสรุปอร่อยทุกอย่าง เตรียมตัวอาจารย์เหมียวจะขึ้นละ นั่งได้กี่คนกระเช้า
35
อาจารย์เหมียวคนเดียวพอแล้ว
ใช่น้ำหนักเกิน
นั่งลงก่อนขอรบกวนนั่งลงก่อนนะครับ รีบไปรีบไปเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้โหเร็วด้วย โอ้โห ใจหาย
ใจหาย
มาท่านไม่อยากจะเป็นโรคความดันใส่ได้เลยครับผมครับส่วนแข็งแรงอันนี้ได้ดีมากอันนี้ดีมากครับ ครับเดียวครับตรงครับ ต่อเดียว ที่สองเดินครับ แต่ผมนั่งกระเช้านะครับผม
ความจริงวิวสวยกว่ารถรางอีก
ถ้าเดินประมาณ 12จากบ้านจากนั้นไปเซเว่นประมาณ
นั่งเก่งๆนะ
700 เมตรนะครับ
ไม่เก่ง
ประมาณ 700 เมตร
ไม่เก่งอ่ะเฉยๆอ่ะ
เขาบอกชีวิตเขายังไม่เคยครับ
โอเคดี
เออ
ตั้งแต่เปิดเซเว่นมายังไม่เคยเดินคันนะครับผม มีสองสั้นครับ มีสองสั้น ครับ คือว่าการเขาเรียกว่าเป็นประเทศ vietnam จะมีการ เงียบๆไม่มีใครพูดอะไรไกลต้องพยายาม
นะครับไปแล้วครับเดินขึ้นอีก200 100 ขั้น
เหมือนอะไร
เฮ้ยอากาศบางจริงเองทริปนี้อลิสาสู้ตาย
ก็อยากเห็น
อยากเห็นหลังคาอินโดจีน ถึงแล้วศาลเจ้า โอ้โห ฮะ มาพักก่อน เฮ้ย โอ้ย หายใจแบบไม่เคยแบบว่าขึ้นสูงขนาดเนี้ย
ใจสั่น
เออไหวเปล่า
ไหว
แบบยังไม่เหนื่อยนะแต่ว่าใจสั่นอะ ไป เราต้องซื้อตั๋วไปเองเพิ่มอีกไปกลับคนละ450 บาท ประมาณนั้น
ใช่
ไม่รวมกับในทัวร์นี้
540,000
เพราะเราจะขึ้นรถราง
อากาศน้อยมาก
อากาศแบบน้อยมากเฮ้ยแต่ว่ามาไม่เคยเจอแบบอากาศน้อยๆอย่างนี้เนาะหายใจอะไรใจเต้นตุบๆเลยอะ เหมือนมาตู้
คนเมาเรา
คนเมาเรา มงเป็นมากเลย
แล้วคนที่เลือกเพิ่ม อุตส่าห์บอก เข้าอันนู้นไม่เข้าเอาอันนี้
เข้าตู้ผิดชีวิตเปลี่ยน เรากำลังจะออกไปแล้วครับ อันนี้เรามากิน อะไรนะเรามากินโกโก้ที่สูงที่สุดใน vietnam
แล้วโกโก้เย็นด้วย
แล้วก็โกโก้เย็นด้วย
โกโก้ฟานซิปัน
อันนี้เมนูเขาเมนูร้อนเต็มเลยคุณอลิสาจัดเย็นไปเลยว่านี่เราเข้าร้านกาแฟไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเรามาพักหายใจกัน
ใช่ หายใจไม่ทัน
อันนี้คือจุดพักหายใจเฮ้ยแต่ว่าพอมาเข้ามาอาคารอ่ะหายใจดีขึ้นเยอะเลยเออใช่
ก็ถ่ายกับอันนี้ไฮไลท์ ดีหน่อย มีที่หายใจ
โหได้โคตรเร็วเลย มาแล้ว การกินโกโก้ที่สูงที่สุดในชีวิตอลิสาตอนนี้
แก้วนี้170
170อันนี้แพงเพราะว่าสูงหรือว่าแพงเพราะอร่อย
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างโอ้อร่อยด้วยแล้วก็สูงด้วย
อร่อยด้วยน้อยด้วย
เออ
รู้ก็รู้ว่าเขาโหดนี่อันนี้ของ ถึงแล้วฟานซิปันนะคะ หน้าฝนด้วยลุยกันสุดๆ
ฝนตกเราก็สู้
วันนี้มาไม่เห็นวิวรอบหน้าต้องมาแก้ตัวใหม่
ใช่
เราไปตรงนู้นกัน คนละข้าง หันกลับมา
โอ้หนาวมาก ฟานซิปัน 3,143 เมตรเราพิชิตมาแล้ว
หลังคาอินโดจีน
เราถึงหลังคาอินโดจีนแล้วนะครับ ผู้พิชิตหลังคาอินโดจีน จุดที่สูงที่สุด
ใน vietnam
เป็นไงครับ หมุนไปงั้นแหละไม่เห็นวิวเราเห็นแต่หมอก <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องพักคืนที่2ของเรา ชมในห้องน้ำก่อน และที่สำคัญคือ ริมระเบียงที่วิวอลังการมาก โหย เองวิวสวยจริง ลืมบอกชื่อโรงแรมครับชื่อโรงแรมว่า เดลต้าซาปาโฮเทลนะครับ สุดยอดจริง เพื่อปรุงรสชาติ กินไวน์แดงกินไวน์แดง มานี่ไฮโซนะครับ กินไวน์จิบไวน์จิบไวน์ จิบไวน์ชิวๆ หลังจากเรากินข้าวอิ่มนะครับเราจะเดินเที่ยวในเมืองกัน เพราะที่พักอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของเมืองเลยนะ ครับ ไหน ฟังเสียงฟังเสียง อากาศก็เย็นๆดีเนาะ ร้านนี้โดดเด่นมาก เรียกกี่ดอง
10,000 ดอง
10,000 ดอง ร้านนี้ขาย ได้กำไรวันละล้านดอง เสียค่าไฟ <laughs> วันละ2 ล้านดอง <laughs> ดูไฟเต็มรถเลย ดูบรรยากาศ
ดี
ยันวันนี้เดี๋ยวจะเดินให้ถึงเช้าเลยคอยดู
บ๊อบเดินคนเดียวนะ
<laughs> ไม่สู้เลยอะ
นำไปก่อนเลย
โอ้โหดูมุมนี้สวยมาก ดู ไปชมบรรยากาศตอนคืน เดินชมวิว ในเมืองซาปา
ใช่ มีทั้งหมอก มีทั้งฝน เดินวันนี้มีแต่หมอก
คนเยอะมากเลยอะ
จริง
พูดถึงอะเนาะ มันแบบอากาศด้วยอะไรนะ แสง สีมีหมอกมีอะไรทุกอย่างมันครบมันทำให้น่าเดินเนาะ
ใช่
อันนี้น่าจะอะไรนะ20,000
30,000 30,000 35,000เนี่ย
30,000 35,000ดอง มาแล้วอันนี้ครับ โอ้โห
ร้อนนะ
มาเดี๋ยวมาเรามาลองชิม พิซซ่า vietnam
ร้อน
ร้อน แต่อร่อย
กรอบมากเลยอ่ะ
ใช่อร่อย
อร่อยจังด้วย
เออ
กรอบด้วยอ่ะ
เออ
หอม หอมมายองเนส หวานของข้าวโพด
เออ หลังจากเราอิ่มแล้วเราจะเข้าที่พักกันละ
ไม่เราจะไปแวะหมาดก่อน
แวะ ซื้อน้ำแข็ง
ไม่ใช่หมาดนี้
โอเค
Name is menu
Bánh tráng trộn.
บ้านช้างฉก
เขาเรียกว่า
บ้านช้างฉก
<laughs>
Rice paper.
Rice paper
Yes. Peanuts.
30,000 ดอง เราก็ใช้เก่งเหมือนกันนะ ตอนนี้เราเหลือ500,000แล้ว
2 วันใช้ตังค์ไปกี่บาท 2 วันใช้ตังค์ไปเท่าไหร่
ก็แลกมา1,700,000อะ ตอนนี้เหลือ500,000อะ ใช้ไป700,000
โอ้โหใช้ตังค์เยอะมาก2 วันใช้700,000เดี๋ยวเราซื้อเดี๋ยวเราจะกลับห้องกันแล้วนะครับ
เขาขายน้ำแข็งให้ค่ะด้วย
เอาละเจอได้น้ำแข็งอ่ะโอ้โห บอกก่อนว่าถ้าเกิดเราหาซื้อน้ำแข็งตามช็อปจะได้ถุงใหญ่ขนาดนี้ถุงใหญ่มาก
ใช่ น่าจะแบบ5 โลได้
ใช่อันนี้เขาแบ่งให้ขายให้เรา
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลย
ทำร้านนี้เลย
นี่เราตอนนี้เราจะกลับห้องละเราแวะซื้อยำมา เราได้น้ำแข็งมาด้วย
และ ใช่
ยอดที่ vietnam หาซื้อน้ำแข็งยากอลิสายังหาให้ได้คิดดู ส่วนโปรแกรมวันที่ 3 นะครับ เราจะแวะไปช้อปปิ้งกันที่ร้านเยื่อไผ่และเมกะเวิลด์อันนี้ก่อนออกเดินทางวันที่ 3 เราขอชมหมอกแบบฟินๆ สักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะครับ
ใครมันตีเรา
เริ่มหา นึกว่าอยู่ประเทศไทย
มากันเป็นนกเลย
ขึ้นรถแล้วรถก็ไปไม่ได้ผมไปไม่ได้ เพราะลุงไม่ขึ้นผมก็ไปไม่ได้เหมือนกัน แล้วลุงเป็นผู้ระดับสูงมาก ตำรวจสูงมากลุงเป็นเมื่อก่อนเขาเป็น
และตอนนี้เราอยู่กันที่แกนเวิลด์แล้วนะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงตลาด สาย36ในฮานอย
อันนี้เดินอะไรว่าเดิน มาเดินเที่ยวหลบรถ
ใช่
<laughs>
ได้ยินแต่เสียงแต่
เออ นี่เราจะให้ดูบรรยากาศ ในเมืองหลวง ไป <laughs> เออเอาทางปีนตลอดทาง มาเดินชมบรรยากาศตอนตลาดโบราณตอนกลางคืนกัน
ทุ่มกว่าตอนนี้
โอ้ยอันนี้สี่แยกใหญ่เลี้ยวเดี๋ยวเราเลี้ยวดีกว่า มาเดินที่ vietnam ต้องทำตัวเล็กเข้าไว้นะ รถ เฉียดแขนเฉียดขาตลอดทางเลย ไปดูเขาเนี่ย
ผ่านมาได้ด้วยยาก สุดยอด
ฮะ
นี่น่าจะเป็น
อืม นี่สวัสดีเช้าวันที่ 4 นะครับ เช้าวันที่ 4 ของเรา ก็จะเดินทางกลับในวันนี้นะครับ